ช่วยด้วยค่ะ มีคนขโมยกระเป๋าฉันค่ะ ช่วยด้วย ช่วยด้วยค่ะโจรขโมยกระเป๋าค่ะ
คุณคะ ฝากเก็บกระเป๋าไว้หน่อยนะคะ
ได้ครับ
นี่พวกมึงอย่าเข้ามานะ เอากระเป๋ากูมา นั่นมันของของกู
แกอย่าเข้ามานะ แกอย่าหวังเลยว่าแกจะได้กระเป๋าใบนั้นไป ไอ้ขี้ขโมย แกดูสิ แถวนี้มีคนตั้งเยอะแยะที่พ่อไม่จับแก
นี่พวกมึงฝากไว้ก่อนนะ กูเจอพวกมึงที่ไหนอ่ะ กูไม่ปล่อยพวกมึงไว้แน่ ฝากไว้ก่อนนะ
คุณคะ ช่วยฉันหน่อยได้ไหมคะ ฉันเจ็บขามากเลยค่ะ
นี่ครับกระเป๋าของคุณ
นี่คุณเป็นอะไรมากไหมคะ
ไม่เป็นไรค่ะ แต่ฉันรู้สึกเจ็บที่ข้อเท้ามากเลยค่ะ
นี่คุณคะ ขาคุณเจ็บมากไหมคะ เดี๋ยวฉันเรียกรถโรงพยาบาลให้ไหมคะ
ไม่เป็นไรค่ะ ขอบคุณคุณมากนะคะ ดีนะ ที่เงินยังอยู่ครบ
โห เงินเยอะขนาดเนี้ย ดีนะที่โจรคนนั้นอ่ะขโมยไปไม่ได้อ่ะ
นี่คุณคะ เงินเยอะขนาดนี้ ฉันว่าคุณรีบเก็บใส่กระเป๋าดีกว่า เดี๋ยวโจรคนนั้นกลับมาแต่จะแย่ไปกว่านี้
ไม่เป็นไรหรอกค่ะ เขาคงไม่กล้ากลับมาขโมยแล้วมั้งคะ ขอบคุณพวกคุณสองคนมากนะคะ เดี๋ยวฉันขอตัวไปก่อนนะคะ พอดีฉันมีธุระต่อ ข้อเท้าฉันน่าจะพลิกอะค่ะ
นี่คุณคะ ขาคุณยังเจ็บอยู่เลย เดี๋ยวคุณพักตรงนี้ก่อนก็ได้นะ
ก็ได้ค่ะ คุณคะ พอดีเมื่อกี้ฉันเก็บเงินได้ ฉันกำลังจะไปที่สถานีตำรวจ เพื่อที่จะนำเงินนี้ไปแจ้งความหาเจ้าของอะค่ะ แต่ว่า ตอนนี้ฉันเจ็บขามาก ฉันน่าจะไปไม่ได้แล้ว รบกวนคุณไปแจ้งตำรวจเพื่อตามหาเจ้าของให้ฉันหน่อยได้ไหมคะ
ต้องขอโทษด้วยนะคะ ตอนนี้เป็นเวลางานของฉัน ฉันคงไม่มีเวลาไปสถานีตำรวจหรอกค่ะ
ถ้าคุณไม่ว่างอ่ะ เดี๋ยวผมอาสาเอาเงินเนี้ยไปให้ตำรวจเองครับ คุณครับ เดี๋ยวผมเอาเงินนี้ไปให้ตำรวจแทนคุณเองนะครับ
ก็ได้ค่ะ รบกวนคุณหน่อยนะคะ งั้นฉันให้เงินค่าน้ำมันคุณ100 บาทนะคะ
เงินนี้ผมจะรีบเอาไปให้ตำรวจเลยนะครับ คุณไว้ใจผมได้เลย
ขอบคุณคุณนะคะ คุณนี่เป็นคนดีจริงๆ
งั้นเดี๋ยวผมไปก่อนนะครับ
เดี๋ยวก่อนนะคะคุณ ถ้าคุณไปแบบนี้มันจะล่อตาล่อใจไปหน่อย คุณพอจะมีผ้าหรือว่าผ้าเช็ดหน้าไหมคะ
ไม่มีครับ ทำไมเหรอครับ
ฉันว่าคุณควรเอาเงินห่อไว้ในผ้าแล้วซ่อนไว้ดีๆ เผื่อโจรคนนั้นกลับมาอีก
คุณคะ ฉันมีค่ะ กระเป๋าฉันมีผ้าอยู่ค่ะ
คุณคะ รีบเอาซองเงินของคุณอะใส่ผ้าผืนนี้สิคะ รีบใส่เข้ามาสิ แล้วก็เอาเงินที่น้องเขาให้เมื่อกี้ใส่มาด้วยค่ะ
เงิน
อ๋อคุณคะ รีบๆใส่ไปเถอะค่ะ คุณไม่ต้องกลัวหรอก
แล้วก็รีบเอากระเป๋าตังค์ของคุณออกมาใส่ด้วยค่ะ
กระเป๋าตังค์ด้วยงั้นเหรอ
เห็นไหมคะ ซ่อนไว้แบบนี้ก็ไม่มีใครเห็น โจรก็ไม่สามารถมาขโมยตังค์ได้อีก วิธีการซ่อนแบบนี้ก็ถือว่าเป็นแผนที่ดีเลยใช่ไหมคะ
คุณคะ ฉันว่าคุณรีบไปเถอะค่ะ ฉันกลัวว่าโจรคนนั้นจะพาพวกกลับมาอีกค่ะ รีบไปเถอะนะคะ
ใช่ค่ะ คุณรีบไปเถอะค่ะ คุณคะ ขาคุณยังเจ็บอยู่ไหมคะ
ฉันไม่ค่อยเจ็บแล้วค่ะ
<laughs> ไอ้พวกโง่ <laughs> บุญหล่นทับหัวกูแล้ว <laughs> ไอ้พวกโง่เอ้ย พวกมึงหลอกกู กูไม่นั่งโง่ให้พวกมึงเลย
เป็นไงบ้างสาวๆ แผนของเราอะสำเร็จดีไหม
เล่นสมจริงซะขนาดนี้จะพลาดได้ไงล่ะคะ
นี่ค่ะกระเป๋าที่เราไปเปลี่ยนจากขโมยคนนั้นมา
ดีเลย ไอ้หัวขโมยกระจอก คิดว่าจะแน่กระจอกชิบหาย <laughs>
วันนี้อากาศดีมาก
ใช่
ขอบคุณนะครับ
เอ้ยพวกแก ดูทางนู้นสิ ผู้ชายคนนั้นขโมยเงินคนตาบอด
เออจริงด้วยว่ะ
ผมว่าเราไปช่วยเขาดีไหม
เดี๋ยวสิเรามาวางแผนกันก่อน ฉันว่าเรารีบเอาเงินนี้ไปคืนพี่ตาบอดคนนั้นกันเถอะ
เราไปคืนเขากันดีกว่าก่อนที่เขาจะกลับก่อน
ใช่ ผมว่าเรารีบไปกันเถอะ
พี่คะ เงินนี้ให้พี่นะคะ
ขอบคุณนะครับ
ไม่ต้องเกรงใจหรอกค่ะ
พี่ครับ งั้นพวกเราไปก่อนนะครับ
ครับ